สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องเสี่ยมลฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับจะพามาเบิ่งยามมื้อเช้านะครับ การให้อาหารงัวของเฮานะครับมื้อนี้เน้นเป็นหญ้านะครับช่วงเช้า ส่วนช่วงแลงก็จั่งจะให้เป็นฟางแห้งนะครับ เพราะว่าหญ้าเฮาสต็อกไว้แต่มื้อวาน นี่เห็นบ่ครับควายน้อยเฮานะครับ วัยรุ่นนะครับควายวัยรุ่นเฮากำลัง เพิ่นท่ากินเด้ครับ นี่ท่ากินครับ ถึงแม้จะมีพื้นที่ปล่อยแปลงนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ ถือว่า อาหารหลักๆของเพิ่นก็คือเราต้องเอามาให้นะครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณที่เราปล่อยแปลงก็ เป็นพื้นที่จำกัดนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นโซนของอ่าคอกควายนะครับคอกควาย อีกโซนหนึ่งนะครับ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน คอกงัวนะครับ มื้อนี้ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งทั้งโซนงัวโซนควายนะครับอ่า นี่นะครับเอาหญ้าใส่เต็มห้างนะครับ อันนี้เป็นหญ้าในนะครับ ที่เราเกี่ยวไว้แต่เมื่อวาน ที่เราหอบกันเมื่อวานนะครับ หอบกันเมื่อวาน กินอย่างอร็ดอร่อยเลยครับ กินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะนี่ นี่ก็เป็นโซนงัวนะครับ หลังจากแล้วโซนควายแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งโซนงัวทีนี้ ตัวนี้เป็นงัววัยรุ่นงัวสาวนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นี่ครับหญ้าเหลือกินนะครับ เหลือแต่มื้อวานนะครับ สต็อกไว้แต่มื้อวาน ช่วงเช้าก็สิให้กินคือกันนะครับ แล้วก็จะมี อ่าแม่สาวสองแม่นะครับ เออก็คือตัว เอฟ สอง ของเราตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังบ่ให้เพิ่นกินหญ้านะครับ เพราะว่าผมเร่งอาหารนะครับกำลังเตรียมจะเร่งให้เพิ่นทำท้องนะครับ เพื่อจะผลิต เอฟ สาม นะครับ น้องๆเพิ่นก็กินก่อนแล้วบาดนี้ กินหญ้าแต่เอื้อยเพิ่นสองตัวนี้ยังบ่ให้กินนะครับ ให้เพิ่นผมจะเร่งเป็น ตัวพรีมิกนะครับ เป็นสารเร่งสารกระตุ้นแล้วก็เสริมด้วยเกลือแร่นะครับ ให้เพิ่น เร่งติดสัดนะครับ จะได้ ทำการผสมนะครับ ผสมเลือดร้อยเข้าไปนะครับ จาก เอฟ สอง ก็สิให้ลูกออกมาถ้าเป็นตัวเมียก็เราก็สามารถจดทะเบียนตีเบอร์จดทะเบียนเป็น เอฟ สาม ได้เลยนะครับ พอเป็น เอฟ สาม แล้วนะครับ เอฟ สี่ ลูก เอฟ สี่ ก็จะถือว่าเป็นเลือดร้อยที่เราผลิตได้เองจากฟาร์มของเรานะครับ เป็นแบรนด์ของเสี่ยมลฟาร์มนะครับ เอส เอ็ม เอฟ นะครับ ครับนี่ตัวนี้ก็สองแม่นี่กำลังทำท้องนะครับ อายุก็ประมาณสองปีนะครับ กำลังเป็นสาวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ บริเวณโดยรอบคอกใหม่นะครับ จะมีอยู่นี่จะมีคอกใหม่และคอกเก่านะครับ ของเสี่ยมลฟาร์มนะครับ อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆนะครับ ก็จะเอามานำเสนอผ่านช่องทางนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube เสี่ยมลฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากครับ